ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้จะมาพูดถึง อดีตไพรวัลย์หรือปัจจุบันเขาเรียกว่าแพรวันส่วนบางคนเรียกสั้นๆว่าไอ้เต่า หลังจากที่ เปิดศึกกันมายาวนานกับส่วนมากก็เป็น เอฟ ซี ของตัวเองล้วนๆเลย นะฮะเริ่มจาก เอฟ ซี ทั่วไปต่อมาก็เป็น เอฟ ซี ที่ อยู่ในสังกัดมหาลัยเดียวกันก็คือมหาจุฬา ก็น่าจะเป็นคนที่เคยบวชนะเขาก็ออกมาท้วงติง นะฮะแล้วต่อมาก็ เอฟ ซี ใหญ่ๆอย่างเพจ จอกจอกซึ่งเคยเป็น เอฟ ซี ที่สนับสนุนอุ้มชู มาโดยตลอด นะฮะแล้วก็มีเพจนู้นเพจนี้ตอนนี้ออกมาแบบรอบด้านเลยล่าสุดก็มีอีกเพจเขาก็ออกมาแฉ เกี่ยวกับพฤติกรรมสมัยบวชซึ่งข้อมูลต่างๆก็ได้มาจาก เอฟ ซี ที่เขาเคยศรัทธาเลื่อมใสในตัวของแพรวัลย์นั่นเอง เราไปดูกัน ข้อความที่เขาเอามาแฉเนี่ยเป็นข้อความแชทสนทนา ระหว่าง สินค้าแล้วก็ผู้จัดการมหาไพรวัลย์ มึงไม่ได้ฟังผิดมึงไม่ได้หูฝาดผู้จัดการมหาไพรวัลย์ยังไม่สึกแต่ว่ามีผู้จัดการแล้ว จริงไหมล่ะ บวชอยู่แต่ว่ามีผู้จัดการแล้วอารมณ์จอมากอ่ะ อ่ะ เจ้าของสินค้าเนี่ยเขาก็ถามประมาณว่า อขอทราบรายละเอียดทั้งหมดหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละแบบมีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างคะ ตั้งใจฟังให้ดี ผู้จัดการมหาไพรวัลย์ เขาตอบ สิ่งที่จะทำให้พวกมึงอึ้งดังต่อไปนี้ เอ่อ ถ้าไหลนะครับก็ จะคิดไหลละ หนึ่งหมื่น บาทครับ ไหล หนึ่งหมื่น บาท กูจะเป็นลม อ๋อถ้าเป็นแบบ รายเดือนก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาท โอ้ยอกอีแป้นจะแตก เออแล้วในหนึ่งเดือนเนี่ยท่านจะไลฟ์มากกว่าสิบครั้งนะครับผม หนึ่งเดือนไลฟ์มากกว่าสิบครั้ง โอ้ย อกเจ้าคุณพระจะแตก โอ้ลืมไปเจ้าคุณพระไม่มีอก คือ มึงเข้าใจกูป่ะ กูว่ามึงไม่เข้าใจกูหรอก คือกูเข้าใจอย่างนี้นะเฮ้ย คือกูเข้าใจว่า เวลาที่แกไลฟ์เนี่ย เห็นมีสินคงสินค้าเอามาวงเอามาวางเต็มโต๊ะเต็มไปหมดใช่ไหม กูเข้าใจว่า แกคงเข้าใจ แกคงเห็นใจถึงความยากลำบากของชาวบ้าน ที่เขา ลำบากหาช่องทางทำมาหากินไม่ได้ในช่วงที่โควิดมันระบาดอยู่นี้ หาช่องทางทำมาหากินลำบาก ถูกต้องไหม กูก็เข้าใจว่าแกคงเข้าใจถึงความยากลำบากของญาติโยมในจุดนี้แกก็เลยให้ญาติโยมเนี่ยเอาสินคงสินค้าเอาอะไรต่างๆเนี่ยมาวางไว้หน้าโต๊ะของแกเวลาแกไลฟ์สดแล้วบางครั้งที่แกไลฟ์ไปด้วยแกพูดไปด้วย แกรีวิวสินค้าไปด้วย กูก็เข้าใจว่าแกคงทำไปด้วยความเมตตากรุณามุทิตาแล้วที่สำคัญแกไม่ วางเฉย ต่อความยากลำบากของญาติโยม แกยอมให้ผู้คนเนี่ยเขาว่าแก เขาด่าแกต่างๆนานาหาว่าแกเนี่ย ทำมาหากินหาลงอะไรสารพัดบ้าง ในการรีวิวสินคงสินค้า แกทำไปเพราะว่าแกอยากช่วยญาติโยมอยากแบ่งเบาความลำบากอยากบรรเทาความลำบากให้ญาติโยม ช่วยตามที่แกจะช่วยได้ ช่วยในแบบที่ แกช่วยได้นั่นก็คือ การไลฟ์สดการพูดถึง เอาสินค้าต่างๆมาวางให้ผู้คนได้เห็น แล้วถ้าจะมีค่าตอบแทนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันเป็นสินน้ำใจกูเข้าใจว่าญาติโยมเนี่ยเขาคงจะถวายตามกำลังศรัทธา ถูกต้องไหมเวลามึงทำบุญมึง ถวายตามกำลังศรัทธา กูก็คิดว่าก็ประมาณสักสี่ห้าหกเจ็ดร้อยหรือไม่ก็อยู่หลักพันอยู่ประมาณนี้ กูไม่คิดไม่ฝันว่าแกจะตั้งราคาเลท ไลท์เนี่ย ครั้งละเป็นหมื่น หนึ่งหมื่น แถมยังมีแพ็กเกจอีก ครั้งละเป็นแสน แสนนะเว้ยเฮ้ย เงินมันไม่ใช่น้อยๆนะเงินแสน มึงจะเอาเงินไปทำเหี้ยอะไรนักหนา ทั้งที่มึงบวชมาเนี่ย ประโยคเก้ามึงก็ได้เงินเดือน ประโยคเก้าเนี่ยเขาก็จะมีเงินประจำตำแหน่งนิจพัฒน์คุณ เดือนก็หลายพันสี่ห้าหกพันนั่นมั้งเดี๋ยวนี้ เท่านั้นยังไม่พอ ในจะกิจนิมนต์เวลาญาติโยมเขานิมนต์มึงเนี่ยไปเทศไปสั่งสอน ไปอบรม แล้วพระที่มีชื่อเสียงอย่างมึงเนี่ย มึงคิดเหรอว่าโยมเขาจะถวายแค่หลักร้อย ใช่ไหมคุณ โอ้ย อีฉันขอถวายสักยี่สิบนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ อย่างต่ำมันต้องหลักพันขึ้นหลายพันขึ้น แล้วไหนจะรายได้จาก Facebook Live แล้วไหนจะรายได้จาก YouTube มึงเอาตังไปทำอะไรมากมายขนาดนั้น ทั้งตัวมึงก็รู้อยู่แก่ใจว่าตามวินัยของพระ ถ้าเอาธรรมะเป็นที่ตั้งเอาตัววินัยเป็นตัวตัดสิน มึงผิดเต็มเต็ม ภิกษุใดยินดีกำหนัดในเงินทองตั้งแต่ ห้ามาสกหนึ่งถึงห้ามาสกขึ้นไปภิกษุนั้นต้องอาบัติ มึงไปหาดูเอง กูลืม แล้วในเมื่อมึงอาบัติเนี่ย มึงรู้ว่ามึงอาบัติแล้วมึงจะปลงอาบัติไปทำเหี้ยอะไร ฮะ ในเมื่อมึงปลงอาบัติไปมึงก็กลับมาทำผิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ การปลงอาบัติก็คือการบอกให้คนอื่นเห็นโทษของตัวเอง บอกว่ากูทำความผิดแบบนี้มานะกูจะปรับปรุงตัวกูจะแก้ไขกูจะไม่ทำผิดต่อไปอีกนะ มันก็เหมือนการรับศีลนั่นแหละ เป็นการประกาศให้พระเป็นพยานบอกว่าต่อไปกูจะเลิกลดละสิ่งพวกนี้นะสิ่งไม่ดีเหล่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอุ้มฆ่า โดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม เพชรซาอูอีกอะเอาไปทำเหี้ยอะไร คืนเข้าไปหรือยัง แล้วเมียน่ะ เย็ดอะไรนักหนา ตั้งยี่สิบกว่าคน เห็นออกมาเดินแต่ละทีเดี๋ยวก็จะเป๋ซ้ายเป๋ขวาอีก แล้วขมูดอ่ะ กล้ามาก ส่วนเหล้าไม่ต้องบอกนะนั่งแดกริมสระ แต่นี่ รู้ว่าผิดก็ยังทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร ร้ายแรงนะเนี่ย คือรู้ว่าผิดแล้วยังทำอีกเนี่ย แล้วทำจนกลายเป็นเรื่องประจำเลยอะ แล้วคุณคิดดูวันหนึ่งไลฟ์ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งอะ ผิดซ้ำๆเนี่ยเขาถือว่าเป็นร้ายแรงได้นะ แล้วยังเป็นโลกวัชชะอีก นี่ใช่ไหมเหตุผลที่สึกออกมาเนี่ย เหตุผลที่แท้จริงของการสึกออกมาคือแบบนี้ใช่ไหม คือวันหนึ่งกลัวว่าเรื่องมันจะแดงออกมาคนจะจับได้ มันจะกลายเป็นแบบเลตุมเปลาลาเลตุมเป เลตุมเปลาลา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 เลตุมเป จิบหายจิบหายจิบหาย แล้วคุณรู้ไหม พอ คนถามเรื่องสินค้าเนี่ย พอเขาได้ยินเรื่องเรทราคาว่าไหลเนี่ยครั้งละหนึ่งหมื่น แพ็กเกจรายเดือนครั้งละหนึ่งแสน แล้วก็บอกว่ามีการไลฟ์มากกว่าสิบครั้งเนี่ยพอเขาได้ยินเข้าเขารู้สึกยังไงรู้ไหม อ่าฮะ อ่าฮะ คือแบบ อึ้งอ่ะ คือไม่รู้กูจะพูดอะไรดีกูนึกได้คำเดียวอ่า อย่าว่าแต่มึงเลยอึ้งกูก็อึ้ง คือที่ผ่านมาเนี่ย กูก็เข้าใจว่ามึงช่วยเหลือญาติโยม เป็นน้ำใจของมึง แล้วเวลามีคนมาด่ามามามาด่า เริ่มเหนอออกแล้วเห็นไหมล่ะพอมีคนมาด่ามาว่ามึงเนี่ยกูก็ออกตัวแทนให้บอกว่าเอ๋ยที่มึงทำไปเนี่ยเพราะเขาเห็นญาติโยมลำบากเขาถึงยอมให้คนอื่นด่าคนอื่นว่า เพื่ออย่างน้อยก็ได้แบ่งเบาความยากความทุกข์ลำบากของญาติโยม แล้วเจอแบบนี้มึงคิดว่ากูจะไม่อึ้งใช่ไหมล่ะก็ขนาดเจ้าของแบรนด์เขายังอ่าฮะ เอ่อแล้วถามต่อด้วยนะเอ่อแล้วตอนนี้มีแบรนด์ไหนเหมาไลฟ์บ้างหรือยังคะ แล้วติดคิวไหม ผู้จัดการไพวันเขาก็ตอบบอกว่าเออมีนะครับแต่ว่าสามารถนำมาวางไว้ในไลฟ์ได้เลยนะครับ เอ่อ แล้วทางพี่เนี่ยติดอะไรไหมครับหากว่าวางไว้ร่วมกับทางบริษัทอื่นด้วย คุณเห็นไลฟ์ไหมโอ้โหวางเต็มโต๊ะ ไปหมด แล้วคุณคิดว่า คิดเป็นเงินเท่าไหร่ คิดเป็นเงินเท่าไหร่ สุดท้าย เจ้าของเขาก็เลยตอบกลับว่าเออเดี๋ยว เออถามเจ้านายแล้วจะรีบตอบกลับไปนะคะแล้วหายไปเลย แต่ด้วยความแบบเป็นผู้จัดการมหาไพวันไง มันก็ต้องแบบปิดการขายก็เลย ตอบกลับไปส่งท้ายบอกว่าเออพี่ สินค้าเนี่ยจะวางประกอบฉากไว้นะครับผมและมีการพูดถึงบ้างแต่จะพูดสรรพคุณได้ไม่มาก มีการพูดถึงบ้างแต่พูดได้ไม่มาก แต่มึงคิด ไลฟ์ละหนึ่งหมื่นแพ็กเกจเดือนละแสน เพื่ออะไร มึงไม่อายบ้างเหรอ มึงไลฟ์เนี่ยมึงไลฟ์พูดถึงธรรมะมึงสอนเขานะ มึงสอนเขาให้เลอะให้ละเลิกลด ให้ลดเลิกละ แล้วที่สำคัญเวลามึงสอนเขาเนี่ย มึงไม่อายบ้างแล้วเวลาแบบมึงโพสต์ภาพเด็กที่ฟังธรรมะที่มึงพูดอยู่อะ เด็กตัวเล็กๆบางคนพอแม่ถ่ายรูปให้ดูเนี่ยส่งให้ส่งให้ดูเนี่ยปึ๊บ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 มา มึงสอนคนอื่น แต่ตัวมึงเนี่ยกลับทำอีกอย่างเนี้ย ฮะ ไอ้ที่กูพูดเนี่ย กูเอาหลักธรรมเป็นที่ตั้ง กูเอาวินัยเป็นตัวตัดสินพวกมึงเข้าใจไหม นี่ยังไม่จบไปเรื่องต่อไปอีก เรื่องนี้เนี่ยคนที่แฉ เขาก็เคยเป็น เอฟ ซี ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในตัวของ ไพรวัลย์ในสมัยที่ห่มผ้าเหลืองแกก็บอกว่า เอ่อมีคนขอให้มาเล่าเรื่องในสิ่งที่เราเจอบ้าง เริ่มเลยคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทุ่มเทวาดรูปคำสอนของพวมาตลอดหลายๆคนน่าจะเคย เห็นท่าตามพว พวก็คือ อดีตไพรวัลย์หรือปัจจุบันไพรวัลย์หรือบางคนเรียกแบบมันๆว่าไอ้เต่า แล้วมีอยู่วันหนึ่งหลังจากศึกมีน้องคนหนึ่งมาถามว่าพี่พี่ เห็นยัง ปฏิทินที่เด็กวัดคนหนึ่งเอามาขายเล่มละหกสิบเก้าบาทปฏิทินเอามาขาย มีเล่มหนึ่งนะในรูปรูปพี่นี่ปาไปตั้งครึ่งเล่มเลยนะมีใครมาขอพี่หรือยัง ตอนนั้นเนี่ยสารภาพว่าไม่รู้เพราะส่วนตัวแล้วไม่เก็บไม่ซื้อของพวกนี้อยู่แล้วหมายถึง ซื้อปฏิทิน เพราะไม่ได้ใช้เลยให้น้องหารูปมาให้ดูเออมีจริงไงตั้งหกรูปแน่วันนั้นด้วยความที่อยู่ในงานก็เลยถามเด็กวัดไปตรงๆว่า ทำไมไม่ยืนเพลงสรรเสริญ นิดนึง ทำไมเอารูปไปแล้วไม่ขอเราก็สนิทกันไม่ใช่เหรอไม่บอกกันเลยนะ เด็กวัดเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่า มีคนทำมาบริจาคให้ไว้แจก ตั้งแต่ยังไม่ทันศึกเลย เอาไปแจกแล้วแต่ยังเหลือพี่ แล้วรูปเขาก็มาขอพอวแล้วพอวก็เอาจากเพจได้เลย ความคิดของพี่คนนี้เขาแทรกขึ้นมาเลยบอกว่าหืม แล้วไม่ต้องขอเจ้าของรูปเลยเหรอ ตัดภาพมาที่ เด็กวัดเขาบอกต่ออีกบอกว่าพอสึกแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไหนเลยเอามาขาย พี่แกความคิดแทรกขึ้นมาอีกหืม หือครั้งที่สองแล้วนะ หืมเขาให้เอามาบริจาคแต่ตอนนี้เอามาขายสงสัยไง รูปก็ไม่ขอใช่ไหม นอกจากไม่ขอรูปแล้วปฏิทินที่ทำไว้แจกเสือกเอามาขาย คำถามเราคือแล้วนักวาดคนอื่นๆที่มีรูปอยู่ในปฏิทินเขารู้ไหมกับการที่คุณทำแบบนี้ เราไม่รู้นะว่ารายได้จากการขายปฏิทินมันหายไปไหน <laughs> หัวใจวันบอกว่ามินยงมินยงมินยงแล้วนะมินมินยงละมินยงมินยงมินมินยงละมินยงมินยงมินมินยงละมินยงมินยง ตอบให้แล้วนะว่าหายไปไหน แต่งานใครมันต้องขออนุญาตเจ้าของงานไหมคลิปคุณเพจคุณโดนก็ คลิปคุณเพจคุณโดนก๊อปอ๋อขออภัยคุณ มันแบบเขียนตัวหนังสือกอไก่อยู่อีกข้างบนส่วนออ่างปอปามึงโดดลงมาข้างล่าง คลิปคุณเพจคุณก็โดนก๊อปไปคุณยังไม่โอเคเลย นี่คือมาทำกับนักวาดที่เขาสนับสนุนคุณแบบนี้เหรอ ที่ผ่านมานี่เราเงียบมาตลอดนะ แต่ถ้าเราไม่พูดก็ไม่รู้ว่าจะมีคนโดนอีกเท่าไหร่ ขอออกมาพูดดีกว่า ปลอ เรามีพยานในเรื่องนี้ เพราะวันนั้นเราเอาน้องอีกคนมาฟังกันตรงๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคุณหลังจากที่ได้ฟัง เรื่องที่เพจเขาแฉออกมา แล้วเขาก็ยังมีคำถามต่อไปอีกบอกว่าเหมาะสมไหม เหมาะสมไหมกับการที่อาศัยผ้าเหลืองมาทำธุรกิจไม่ต่างจากฆราวาสแต่ได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ เช่นเรื่องภาษีที่ไม่ต้องจ่ายจากรายรับที่เข้ามา ซึ่งต่างจากคนอื่นๆที่ต้องเสียภาษีในส่วนนี้เช่นกัน นี่คือคำถาม ข้อแรกว่าเหมาะสมไหม ส่วนคำถามข้อที่สองก็คือนำรูปแฟนเมดรูปประกอบคำสอนที่แฟนคลับ ทำให้ไปตีพิมพ์ทำเป็นปฏิทินขายโดยที่ไม่แจ้งกับเจ้าของผลงานว่าทำออกมาในเชิงพาณิชย์ ทำเอาไปขายแต่ไม่บอกเขา ซึ่งทางแฟนคลับ ท่านดังกล่าวเขากังข่าวมาว่า เขากังข่าวว่า ทำไมจะทำออกมาแต่ไม่ยอมบอกกล่าวเจ้าของผลงานเลยสักคำ คือเขาสงสัยว่า ทำไมมึงเนี่ยไม่ยอมบอกกูเลย มันยากอะไรนักหนาที่จะบอกกูเนี่ย กับการที่เอาผลงานของกูเนี่ยไปขายไปทำมาหากินเนี่ย ประเด็นทั้งสองมีคนฝากถามมาแต่ไม่กล้าถามในตอนแรกเพราะตอนนั้นเนี่ยบาเรียกังหนาแน่นกลัวว่าถามไปแล้วบาเรียจะเป็นแบบสะท้อนการโจมตีกลับ อ่าตอนแรกเนี่ยไม่กล้าถาม ก็คงจะรู้นะฮะว่าตอนนั้นมีแต่คนเลื่อมใสศรัทธายินดีปรีดา นะที่เห็น แพรวันเนี่ยแกเจิดจรัส นะเป็นดาวอยู่บนฟ้าให้ผู้คนได้ศรัทธาให้ผู้คนได้นับถือซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวกูด้วย ใช่ไหม แต่ไม่คิดไม่ฝันพอได้มาเห็นที่เขาแฉแบบนี้แล้วบอกได้คำเดียวว่าอึ้ง แต่ตอนนี้เนี่ยบาเรีย มันหายไปแล้วก็เลยถามครับ เนี่ยแหละสิ่งที่เขาถาม นะฮะเพราะว่า คุณต้องเข้าใจว่ารายรับเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลย ไหลครั้งละหนึ่งหมื่น ต่อเดือน แพ็กเกจ เดือนละเป็นแสน คุณคิดว่า เยอะไหมล่ะเท่านั้นยังไม่พอไหนจะ เงินเดือนประโยคเก้านิจพัฒน์ เดือนก็สามสี่ห้าพัน ไหนจะ รายรับจากกิจนิมนต์ที่ญาติโยม นิมนต์ไปออกรายกงรายการหรือว่าเชิญไปแสดงธรรมมงธรรมะตามที่ต่างๆไหนจะ รายได้ จากการเป็นอาจารย์สอน สามเณร พระเณรที่วัดสร้อยทอง ใช่ไหมไหนจะรายได้จาก Facebook ไหนจะรายได้จาก YouTube แล้วหลังๆมาเพิ่มเป็นรายได้จาก TikTok อีก TikTok เนี่ยเขามีรายได้นะคุณแล้วคนติดตามเป็นล้านด้วย นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ ทิดเขาสึกมาก็ได้แต่ตอนนี้เนี่ยเวลาเขาพูดอะไรไปทิดเขาไม่รู้สึกอะไรหรอกเขารู้สึกแค่ว่าหัวใจวันห้องว่ามินมินยงละมินยงมินยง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  ส่วนพวกมึงนั่นเหรอ ถามมาเนี่ยเขาตอบว่ายังไงรู้ไหม ต่อแต่นี้เราจะได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมายส่วนเงินที่บริจาคไปกูก็ใช้ไปหมดแล้ว เอ้าก็ก่อนศึก ใช่ไหมพลาดว่าก็มีคนประมูลให้เป็นแสน แล้วในช่วงที่ไหลทำมงธรรมะไปก็ปัก เขามีแต่ปักตะไคร้ แต่อันนี้ปักบัญชีธนาคารให้ ไหนจะตอน ก่อนจะศึกล่าสุดก็ ขอบริจาค เป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาแม่ด้วย คุณคิดว่าเยอะไหมล่ะ นะฮะเดี๋ยวไว้ไปตามที่แกพูดถึงในเรื่องนี้เพราะตอนนี้เนี่ยเสียงกูหมดแล้ว <laughs> ไว้เจอกัน อี พี หน้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีขอขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ